สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมมาติดตามการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 24 ของสัปดาห์ฤดูกาล 2025-26 ที่สนามแอนฟิลด์กันครับ เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 31 มกราคมครับ ในเกมเช้าตรู่ของบ้านไทยครับตี 3ตรงครับ คู่ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิล สำหรับเกมการบรรยายผ่านเกม FC 26 ออนไลน์ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับปิยพงศ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่านแพลตฟอร์มเกม FC 26 ออนไลน์ครับเกมคู่นี้เป็นการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันเท่านั้นครับจะไม่มีผลต่อเกมจริงสำหรับตารางคะแนนก่อนเกมการแข่งขันคู่นี้ครับลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นครับอยู่อันดับ 6 23 นัดมี 36 คะแนนครับส่วนด้านผู้เยือนอย่างนิวคาสเซิลครับ 23 นัดมี 33 คะแนนครับ นิวคาสเซิลก็อยู่อันดับ 9 ครับเจอกับอันดับ 6 ของตารางครับ หากใครเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จก็จะมีคะแนนเหนือกันไปครับ 3 คะแนน เอาครับฝั่งลิเวอร์พูลวันนี้จัดมาในระบบ 4-2-3-1 ครับลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตยังใช้อาริซงเบเกอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูขวาเป็นทางด้านโดมินิกซูโบสไลซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคส เซนเตอร์ครับชุดเดิมฟานไดคู่กับโคนาเต้แดนกลางมีกาฟินแบกแม็กอลิสเตอร์ด้านบนใช้ซาร่าขวาครับซ้ายเป็นกักโบดอนกลางมีโฟเลียนเวียตหน้าเป้านี้ใช้ฮูโกเอคิติเก้ ฝั่งผู้เยือนอย่างนิวคาสเซิลครับ 4-3-3 มีนิกป๊อปผู้รักษาประตูขวาเป็นลิฟาเมนโตซ้ายเป็นลูอิสฮอลโดยที่เซนเตอร์แดนเบิร์นคู่กับสตีเวนบัตแมนแดนกลางมีบิลลี่โตนาลี่โจลิงตัน หน้าเป้าวันนี้เป็นทางด้าน ดิกปอเตอร์มาเดอร์เอาครับเกมเริ่มลิเวอร์พูลเคลียร์เริ่มเกมก่อนจากขวาไปซ้าย ฟูเรียนเวียส ผลงานนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลครับ เก็บชัยชนะที่สนามแอนฟิลด์ในเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ครับโดยที่เปิดบ้าน เอาชนะคาราบักได้6-0ท่วมท้นครับ แล้วก็ส่งผลให้ลิเวอร์พูลครับ เข้าไปเล่นในเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายน็อกเอาท์ได้สำเร็จด้วยการจบอันดับ 3 ดิกวอเตอร์เมเดอร์ให้กับลุยส์เมลี่เอาครับเบิร์นกันสวยครับนิวคาสเซิล เมอร์ฟี่ย้อยย้อยโอ้โห2-2โอ้โห เป่าคือวอเตอร์เมเดอร์ครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า โฟเรียนเวส ซาร่ามาทางขวาให้ ขวาสุดเป็นโซโบสไลครับตัดเข้ามาในครับโซโบสไลตัดมาให้ย้อนมาที่ซาร่าซาร่าเบิร์นมาอูโกเอกิติเก้โอ้โห 1-0 ไปเลยครับโอ้โห8 นาทีเท่านั้นครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากฮูโกเอกิติเก้ โอ้โห ยิงคมจริงๆครับเอคิติเก้ แล้วก็เป็นแอสซิสต์ของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ นี่ครับ เลี้ยงมาจากริมเส้นจากโดมินิกโซบอสไลน์ครับขออภัยครับแล้วเป็นเอคิติเก้ดีดด้วยซ้ายครับ อูนิกโป๊ปพยายามจะพุ่งสุดตัวครับไม่ทันครับโอ้โห 1-0 ครับเจ้าถิ่นออกนำจากฮูโกเอคิติเก้ หน้าจอขึ้นเป็นนาทีที่9ครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครับยังถึง10นาทีเท่านั้นครับ เอาครับโจลิงตัน ลุยส์มิลลี่ เอาคืนกันยังได้อยู่ครับ บอตแมนโจลิงตัน ซานโดโตเลรี่ให้กับโจลิงตันครับพยายามจะขึงใส่ลิเวอร์พูลครับนิวคาสเซิล บอลทางซ้ายที่ ดูบรีฮอล ซานโดโตนาลีโจลิงตัน เล่นสั้นกับเพื่อนโจลิงตัน ทางซ้ายมีเติมครับ โตนาลีปาดมาครับยังทันไอ้ดูบรีฮอลมีธงล้ำหน้าโอ้โหก่อนหน้านี้ ออกช้าไปหน่อยครับโตนาลี แล้วก็เพื่อนไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ โคนาเต้ เล่นง่ายมากขึ้นครับลิเวอร์พูล แม็กอลิสเตอร์ ไรอันกาเฟนแบก โฟเลียนเวียดจับยาวกันไปครับ บอลไปถึงเท้าของ นิวคาสเซิลครับแดนเบิร์น บอตแมน ทางซ้ายที่ฮอ แอนโทนีกอร์ดอน พยายามจะจัดปาดให้เพื่อนครับกอร์ดอน ครับยังเป็นบอลของนิวเซนมาที่กอร์ดอน บอตแมนให้เป็นแล้วโอ้โหเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้ หน้าปากประตูครับไม่ปลอดภัยฟันได้สกัดทิ้งออกมาครับ ลิฟาเปโต ครับเก็บได้แม็กอาลิสเตอร์ เอกิติเก้ กากโป เล่น 1-2 ครับ ไม่เล่นครับลิเวอร์พูลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ทำชิงกันสามเหลี่ยมสวยงามครับ ปาดเข้ามาครับเคอร์เกสกากโป กาเป็นแบ็กเกือบจะยาวกันไปครับแก้ไขได้ กากโป ยกมาทางซ้ายครับเอกิติเก้ให้กับเคอร์เกส เคอร์เกสให้กาเป็นแบ็ก โฟเรียนเวียสครับมีช่องกากโปขึ้นมาที่เวียสเวียสให้แม็กลิสเตอร์ทางซ้ายว่างกากโปโยกหนึ่งจังหวะยังติด จะไปหน้าไม่ได้ครับ เคลียร์ทิ้งมาก็เข้าทางของลิเวอร์พูลครับ28 นาทีผ่านลิเวอร์พูลยังนำแค่ 1-0 ไรอันกาเฟนแบก อิบราฮิมาโคนาเต้ แม็กอลิสเตอร์ครับแทงตามช่องให้กากโปดีดมาที่เอคิติเก้เอคิติเก้เข้าขวาโอ้โหยิงไม่ได้ครับโอ้โห บอลของนิวคาสเซิลบ้างครับ เกือบจะเสียหายครับอ้าวดักได้ครับกากโปครับตัดบอลได้สวยครับแดนกลาง โฟเรียนเวียสเวียสให้สั้นแม็กอลิสเตอร์ให้กับเอคิติเก้ปาดมากาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กาเฟนแบกเล่นกันตามช่องครับสวยงามครับเอคิติเก้ตวัดยิงโอ้โห นี่ครับจมูกเร็วมากครับ สัญชาตญาณกองหน้าเอคิติเก้ จับนิดเดียวครับตวัดยิงครับแต่บอลไปโดนบล็อกกองหลังของนิวคาสเซิล เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเจ้าถิ่นยังนำแค่ 1-0 โตนาลี่ให้กับลุยส์เมลี่ ไมลี่โอ้โหไม่ผ่านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ลูกทุ่มของนิวคาสเซิลครับ จาคอบเมอร์ฟี่ ซันโดโตนาลี่ให้จาคอบเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่มีช่องยังไม่ส่งโอ้โหต้องย้อนหลังมาครับลิฟไฟเมนโต แล้วแทงตามช่องก็ปล่อยออกหลังนะครับฟันได เกมรับยัง ไม่มีปัญหาครับลิเวอร์พูล ตั้งเตะจากปากประตูของฝั่งเจ้าถิ่นครับโดยอลิสซงเบเกอร์เล่นสั้นมาที่เฟอร์จิลฟันได เกอร์เกสแม็กอลิสเตอร์เอาตัวรอดได้ครับกักโป เรอันกาเฟนแบก เอคิติเก้จะปาดเร็วให้โคดี้กักโปครับบอลมันไม่ถึงเพื่อนครับ แดนเบิร์น โตนาลี สั้นๆมาครับนิกวอเตอร์มาเดอร์วอเตอร์มาเดอร์ปาดให้เพื่อนโอ้โหไม่ยิงครับเจตนาจะให้แอนโทนีกอร์ดอนโอ้โห โมฮัมเหม็ดซาร่า1แอสซิสต์สำหรับซาร่าครับวันนี้ เอาครับทางขวาของลิเวอร์พูลโดยซูโบสไล กาเฟนแบกกาเฟนแบกมีขวาเติมครับให้ซาร่าซาร่าเปิดด้วยซ้ายมาไม่ถึงหัวกักโบครับ ทดเจ็บครึ่งแรก1นาทีครับ1นาทีครบโฟเรียนเวียสยังเป็น action สุดท้ายลิเวอร์พูลปาดเข้ามาติดแดนเบิร์นครับเอาครับผู้ตัดสินดูเวลาเรียบร้อยครับครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลครับขึ้นนำนิวคาสเซิล 1-0 จากอูโกเอคิติเก้นาทีที่ 9 ครับพักกันสักครู่กลับมาชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกการจำลองแมตช์เกมแข่งขันต่อในครึ่งหลังครับ ขอนำผู้ชมกลับมาที่สนามแอนฟิลด์กันต่อครับชมเกมการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลครับครึ่งแรกลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อน 1-0 จากคูโกเอคิติเก้นาทีที่ 9 ครับสำหรับเกมการแข่งขันจริงคู่ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลจะเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ 31 มกราคมครับ หรือเช้าตรู่ของวันไตตี 3ตรงครับไปติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางโมโนแม็กแล้วก็ AIS Play ครับลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเอาครับครึ่งหลังเริ่มมา 3 นาที บอลอยู่ที่กาเฟนแบก อิบราฮิมาโคนาเต้ ฟานไดค์ แม็กอลิสเตอร์ให้ฟานไดค์ครับเล่นสั้น กาเฟนแบกนำบอลมา เวียสปาด ยังไม่เร่งครับสำหรับลิเวอร์พูลผ่านมา 5 นาทีของครึ่งหลัง โกนาเต้ เน้นกลางครองบอลครับลิเวอร์พูล ซาร่า ไปไม่ได้ครับคืนหลังมาที่กราเฟนแบก โมฮัมเหม็ดซาร่า ไรอันกราเฟนแบก ซูเปอร์สไลด์วันนี้ได้ลงเป็นแบ็คขวาครับซูเปอร์สไลด์ครับนิวคาสเซิลตัดได้วอเตอร์แมเดอร์นิกวอเตอร์แมเดอร์ขยับมองหาเพื่อนครับตรงกลางมีเชื่อมลูอิสเมลี่วอเตอร์แมเดอร์ตักทางซ้ายทันหรือเปล่าครับทันไม่ทันแล้วโอ้โห การขยับหรือเคลื่อนตัวของนิวคาสเซิลนั้น ทำได้ค่อนข้างช้าครับแล้วเปลี่ยนเลยครับเมลี่ออกใช้โอ้โห ผู้เล่น ตัวสำรองครับของนิวคาสเซิลอย่างบรูโน่กิมาไลส์ครับเบอร์ 39 ก็เคยมีข่าวครับลิเวอร์พูลครับกิมาไลส์ รวมไปถึงซานโดโตนาลี่ครับ ซีซั่นหน้าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหนึ่งรายที่ มีปัญหาคืออเล็กซานเดอร์อิซักก็มาเรียบร้อยครับ นิวคาสเซิลนี่มีของดีมากมายครับ อดีตอย่าง ไวนาดุมครับ ศิษย์เก่าของนิวคาสเซิลก็มาอยู่ กับลิเวอร์พูลในยุคของเจเกนคล็อป แล้วก็ประสบความสำเร็จในการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเอาครับลิเวอร์พูล ได้บอลอยู่ที่เรอันกาเฟนแบกครับ จิ้มต่อให้โมฮัมเหม็ดซาร่า ซาร่ามีทางขวาเติมครับซาร่ายังไม่ฝากให้เพื่อนซาร่า ตบเข้าในมาติดโจลิงตันครับเอาครับสปีดต้นของกอร์ดอนแล้วปาดมาทางซ้ายให้โจลิงตัน โจลิงตันมาทางซ้ายมีนิกวอเตอร์เมเดอร์อยู่ข้างหน้าลุยไปสิโอ้โห โอ้ ลุยไปสุดเส้นครับเอาครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนบ้างครับเจเรมี่ฟินปงครับลงมาแทนซูโบสไลครับ ส่วนจาคอบเมอร์ฟี่ครับใช้แอนโทนีอิลังกาลงเข้ามาแทนของนิวคาสเซิล แต่ของจริงครับ เจเรมี่ฟินปงจะได้ลงเล่นหรือเปล่าครับมีอาการบาดเจ็บในเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมา เล่นได้แค่4 นาทีตอนนั้นใช้เอนโดครับ เอ็นเกมหรือว่าเอนโดครับมาเล่นริมเส้นแทน โคนาเต้ให้กับแม็กอลิสเตอร์ ฟลอเรียนเวียสเงียบๆครับครึ่งหลังบอลยังไม่ถึงเพื่อนรวมไปถึงโคดี้กักโปครับซ้ายสุดกับเกอร์เกสยังไม่ได้บอลเลยครับ เอาครับ บอลอยู่ฝั่งขวาที่ฟินปง ซาร่า ฟินปง ย้ำกันอีกทีครับเกมคู่ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลครับ ตี 3ของบ้านไทยครับในเช้าวันอาทิตย์ที่1 กุมภาพันธ์ครับ ก็จะเป็นการถ่ายทอดสดของ Monomax แล้วก็ AIS Playbox ครับ เข้าสู่ช่วง 15 นาทีสุดท้ายครับลิเวอร์พูลยังนำแค่ 1-0 ครับ เกมที่ผ่านมาที่วิทาลิตี้ลิเวอร์พูลก็เกือบทำ1แต้มได้ครับมาโดนนาทีบาปครับโอ้โหนาทีสุดท้ายนี่เป็นอะไรมากเหลือเกิน แล้วก็เคยทำนิวคาสเซิลครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คครับเกม 3-2 ไม่แน่ไม่นอนครับนำ 1-0 เนี่ย ลิเวอร์พูล ต้องปิดเกมไม่ได้ครับโฟเดียนเวียสแทงตามช่องได้สวยครับเกอร์เกสโอ้โหลุยมาตรงๆครับแม่ หลุม3ตรงนั้นครับหนีได้ แอนโทนีอีลังกาครับชิปมาทางขวา ทันครับซานโดโตนาลี10 นาทีสุดท้ายครับนิวคาสเซิลบุกหนักแล้วช่วงนี้เอาครับบุกมาไม่มีโอ้โห วอเตอร์เมเดอร์อยู่ฝั่งขวา เอกิติเก้ครับ ต้องมาล้วงเองครับถึงแดนหลัง กาเฟนแบกออกทางขวาสวยครับเกี่ยวติดครับฟินปงตบมาซาร่าโอ้โหเล่นไม่ได้ครับบอลย้อนหลัง โอ้โห เกมครึ่งหลังแทบจะไม่มีโอกาสได้ยิงของทั้งสองทีมครับ ต่อบอลกันสักส่วนใหญ่ครับเอาครับ วอเตอร์เมเดอร์ทางขวามีเติม นิกวอเตอร์เมเดอร์ให้กับแอนโทนีอิลังกา วอเตอร์เมเดอร์บูโน่เกเมไลส์ เมเดอร์หลุม2ยังหนีได้ครับโจลิงตัน บอลของนิวคาสเซิลแดนเบิร์น แดนเบิร์นออกทางขวาล็อกกลับมา ให้หอบ ย้อนไปที่บัตแมนแล้วต่อที่โจลิงตันบูโน่กิมมาไลโดนลุม2ก็เสร็จครับเอาครับบอลสวนของลิเวอร์พูลโดยเวียสไม่ถึงครับโอ้โห โดนดักได้แล้วก็สวนครับนาทีบาทอีกแล้วครับโอ้โหเอาแล้วฟันได้ปนเปี้ยนอยู่หน้าปากประตูครับโอ้โหเคลียร์ทิ้งก่อนครับอลิสซงเบเกอร์ทดเจ็บครึ่งหลัง1 นาทีแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ลิเวอร์พูลทำได้ครับเก็บ3แต้มที่ถิ่นแอนฟิลด์ได้สำเร็จครับโดยการที่เอาชนะนิวคาสเซิล1-0จากประตูทนของฮูโกเอคีติเก้ตั้งแต่นาทีที่ 9 ของครึ่งแรกครับลิเวอร์พูล1นิวคาสเซิล0ครับสำหรับเกมคู่นี้ย้ำกันอีกทีครับแข่งวันที่ 31 หรือเช้าตรู่ของบ้านไทยครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับตี 3ก็ไปติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางโมโนแม็กแล้วก็ AIS Play ครับค่ำคืนนี้หากถูกผิดประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผ่านช่องพากย์ของเกมเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ